ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ดวงจันทร์หน้าต่างแดน วันนี้คุณป้าเอาข่าววีซ่าการเกษตรเฟสสองมาอัปเดตนะคะ วีซ่าการเกษตรเฟสสองกำลังอยู่ในช่วงที่กรมการจัดหางาน ประสานไปยังสมาคมจัดหาแรงงานไทยไปต่างประเทศ เพื่อที่จะให้ประชาสัมพันธ์ให้เอกชนที่สนใจ สมัครเข้าร่วมโครงการเพื่อที่จะจัดหาแรงงานไทยไปให้เอกชนที่ออสเตรเลียนะคะ รูปแบบการสมัครของคนที่สนใจจะทำงาน อาจจะมีการสมัครออนไลน์กับการสมัครกับเอเจนซี่นะคะ เราก็ติดตามตอนต่อไปเลยค่ะ ว่าการสมัครออนไลน์จะสมัครอย่างไร จะสมัครกับนายจ้างโดยตรง หรือสมัครกับเอเจนซี่หรือว่าเราต้องเข้าไปสมัครเองที่กับบริษัทเอเจนซี่นะคะ เรารออัปเดตนะคะ